ปรับอักษรเปิด darkmode เราเลือกการตั้งค่าค่ะ กดไปตรงฟันเฟืองนะคะ แล้วก็เลือกตรงจอแสดงผลและความสว่าง เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนหาขนาดแบบอักษรนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนขนาดแบบอักษรนะคะ ให้ใหญ่ขึ้น เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่าด้านล่างนะคะ เขาจะมีแถบสไลด์ ตรงนี้มันจะเป็นค่าเริ่มต้นคือปกติค่ะ เราสามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าจะให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวอักษรนั้นใหญ่ขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอักษรใหญ่ขึ้นมากเลย แล้วก็สามารถมองได้แบบสะดวกมากนะคะ หรือว่าเราจะลองดูว่าปรับลงให้เล็กลงไปอีกก็ได้อีกเหมือนกัน เราสามารถที่จะปรับให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลง แล้วแต่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ค่อนข้างมีปัญหาด้านสายตานะคะ หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถปรับได้เองนะคะ ด้วยการเข้ามาปรับตรงเมนูนี้ล่ะค่ะ เมื่อปรับขนาดตัวอักษรได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปรับขนาดหน้าจอกันค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ดูได้ถนัดชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เลือกตรงปรับขนาดหน้าจอแสดงผลนะคะ ตรงแถบด้านล่างนะคะ ก็จะมีให้เราปรับอีกเหมือนกันค่ะ มีเล็กแล้วก็ค่าเริ่มต้นแล้วก็ใหญ่นะคะ ตรงนี้เราก็ปรับได้ค่ะ ปรับให้การแสดงผลหน้าจอใหญ่ขึ้น เห็นไหมคะ พอเราปรับแล้วการแสดงผลหน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ คราวนี้ก็จะสามารถดูได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งการแสดงผลหน้าจอแล้วก็ทั้งตัวอักษร นอกจากการปรับขนาดตัวอักษรแล้วก็ปรับขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นดูสบายตาขึ้นนะคะ เรายังสามารถปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอได้อีกค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็เลือกอุณหภูมิสีของหน้าจอนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีแถบให้เราเลือกเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะเอาเป็นโทนเย็นหรือว่าโทนอุ่น หรือว่าเป็นค่าเริ่มต้น ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเลือกได้ค่ะ เพื่อความสบายตายิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราดูหน้าจอมือถือ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเปิดฟังก์ชันถนอมสายตาแล้วก็โหมดกลางคืนกันค่ะ เมื่อเราเห็นตัวนี้นะคะ เราก็สามารถกดเปิดได้เลยค่ะ พอเรากดเปิดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่างจากที่เราเคยใช้นะคะ สีก็จะดูนุ่มนวลยิ่งขึ้นนะคะ พอเราเปิดแล้วนะคะ จะเห็นพื้นหลังของหน้าจอเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือจะเด่นขึ้นนะคะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะอ่านตัวหนังสือหรือว่าดูข้อความต่างๆนะคะ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดอักษร หรือว่าเปลี่ยนขนาดหน้าจอนะคะ รวมถึงปรับสีปรับแสงต่างๆได้แล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ